เซรั่มปราบสิวออร์แกนิกช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เปิดมาแล้วเกือบ 2 ปี เฉพาะตัวเซรั่มสิวอย่างเดียวนะคะ ขายไปได้แล้วมากกว่า 500,000 ขวด ยอดขายของเราทะลุ 100 ล้านบาทภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 ปีค่ะ Mediral นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของเวชสำอาง คือจะต้องมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ผิวหนัง ต้องมีการทดสอบ ต้องมีการ test ในห้องแลบต้องส่งไปยังต่างประเทศ และยังต้องมีอาสาสมัคร test จริง โดยมีระยะเวลากำหนด ต้องมั่นใจแล้วจริง ๆ ว่าสามารถใช้ได้กับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ในระดับที่เรียกได้ว่า hypoallergenic ก็คือแพ้ง่ายมากๆและ sensitive มากๆจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวพี่เนมเองเนี่ยอายุ 40 แล้ว ก็จะมีปัญหาในเรื่องของสิวเกี่ยวกับความเครียดการพักผ่อนน้อย หรือว่าบางทีเป็นช่วงก่อนประจำเดือน สามารถใช้ได้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวเนมเองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคนที่ผิวบอบบางมากๆ เพราะว่าในอดีตเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมออนไลน์ทั่วไป แล้วผิวติดสารสเตียรอยด์ใช้เวลารักษาเนี่ยประมาณ 3 ปีกว่า ก็ใช้เองหมดเลยทุกตัวเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไร ต้องการผลิตภัณฑ์ที่มาแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา ตัวเซรั่มปราบสิวแล้วก็หน้าใสค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวอ่อนแอแพ้ง่ายสำหรับสารสกัดนะคะ เด่นๆเลยตัวแรกเลยค่ะ ก็คือ hydro algae เป็นสารสกัดจากสาหร่ายใต้ทะเลน้ำลึกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ ว่าสามารถช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยได้ยาวนานถึง 144 ชั่วโมง หรือพูดง่ายๆคือ 6 วันเลย อีกทั้งค่ะยังมีสารสกัดที่ชื่อว่า Earth Marine เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์จากประเทศฝรั่งเศส สามารถทำให้รูขุมขนกระชับลงได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็สามารถดีท็อกซ์พวกสารเคมี แล้วก็สิ่งสกปรกตกค้างออกจากผิวได้อย่างเห็นได้ชัด ตัวนี้ค่ะยังมีสารสกัดที่เป็นสเต็มเซลล์จากดอกฝ้ายนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มันดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะตัวนี้เป็นปราการสร้างเกราะป้องกันผิวจากพวกรังสี UVA UVB แสงแดดแสงไฟหรือว่าไปเที่ยวเจอแบบว่าความร้อนเยอะๆนะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมัน burn มันไหม้มา แล้วก็รู้สึกระคายเคือง ตัวสเต็มเซลล์จากดอกฝ้ายก็จะมาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะ เปิดมาแล้วเกือบ 2 ปี เฉพาะตัวเซรั่มสิวอย่างเดียวนะคะ ส่งออกไปทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเราขายไปได้แล้วมากกว่า 500,000 ขวด ยอดขายของเราทะลุ 100 ล้านบาทไปแล้วภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 ปีค่ะ หลังจากที่ตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มปราบสิวออกมาเนี่ยก็ได้ทำออกมาเป็นตัว Mediral Series ทั้งในส่วนของตัว Mousse Foam ออร์แกนิกช่วยในเรื่องของการดีท็อกแล้วก็เซรั่มกันแดดด้วย ตรงนี้นะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นเซตตัดวงจรสิว แล้วก็ตัดวงจรสารเคมีแบบ 100% ค่ะ พี่เนมเองเนี่ยอยู่ในวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมปีนี้มาปีที่ 9 แล้ว ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว คุณแม่ค่ะป่วยแล้วก็สุดท้ายคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณแม่ของพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้มีการกินอาหารที่เสี่ยงต่อโรคมะเร็ง แต่วันที่รู้ว่าแม่เนี่ยเป็นมะเร็งปุ๊บ คือเราตกใจมาก เพราะเราไม่คิดว่าคนที่มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบคุณแม่จะป่วยเป็นมะเร็งได้มันเลยทำให้เนมเองเนี่ยต้องกลับมานั่งย้อนเองว่าถ้าเรานะคะยังมีการแต่งหน้าหรือว่ามีการรับประทานอาหารเสริมหรือว่าอาหารอะไรต่างๆเนี่ยที่มันอาจจะมีพวกสารก่อมะเร็งปนเปื้อน เราจะทำยังไงให้ตัวเราเองเนี่ยปลอดภัยจากสารเคมีพวกนี้ พี่ก็เลยมาศึกษาค้นคว้าข้อมูลงานวิจัยจากต่างประเทศ แล้วก็พบว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีนวัตกรรมพวกสารสกัดที่เอามาทำผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเนี่ยอย่างแพร่หลาย แล้วก็โชคดีมากๆเลยที่มาเจอดร.แอนนานะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก พี่ก็ให้ดร.แอนนาเนี่ยค่ะขึ้นสูตรตัวอย่างมาให้เราเนี่ยได้ทำการทดลองใช้ แล้วก็พบว่าความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกมันต่างกับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มาอย่างมากก็เลยพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์รวมไปจนถึงศึกษานวัตกรรมสารสกัด ใช้เวลายาวนานมากว่า 4-5 ปี จนมาเป็น Mediral ในวันนี้ค่ะ ด้วยความที่ Mediral นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของเวชสำอาง คือจะต้องมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ผิวหนังนะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันมีความยากกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มสกินแคร์ทั่วไป งบประมาณก็ใช้ไปร่วมครึ่งล้านเลยทีเดียวในการทดสอบ ต้องมีการ test ในห้องแลบรวมไปจนถึงต้องส่ง test ไปยังต่างประเทศ และยังต้องมีอาสาสมัครมาทดลองใช้จริง test จริง โดยมีระยะเวลากำหนด เพราะว่าต้องมั่นใจแล้วจริงๆว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มเวชสำอางเนี่ยสามารถใช้ได้กับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ในระดับที่เรียกได้ว่า hypoallergenic ก็คือแพ้ง่ายมากๆและ sensitive มากๆจริงๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ Mediral สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ Facebook IG TikTok แล้วก็ Shopee Lazada รวมไปจนถึงสามารถซื้อได้ที่ Beautrium Eve and Boy แล้วก็ Central และ The Mall ทุกสาขาค่ะ